ลักษณะแห่งจิตที่หลุดพ้น ด้วยการละนันทิ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงกระทำในใจ ซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงในรูปทั้งหลาย ให้เห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุ เมื่อกระทำในใจซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูปทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้